ถ้าเขามาง้อขอคืนดีกับฉัน ถ้าเขามาง้อขอโทษมาขอคืนดีกับฉันน่ะ ฉันควรจะคืนดีกับเขาไหม เรามาทำเป็นคลิปแรนดอมกันนะคะว่า ถ้าคนคนนั้นน่ะ เขามาง้อขอคืนดีกับฉันน่ะ ฉันควรจะคืนดีกับเขาไหม คุณอาจจะเป็นแฟนสมัยเด็กของเขานะ หรือเป็นแบบแฟนสมัยเรียนมัธยม แฟนสมัยเรียนมหาลัยอ่ะ เหมือนเขาก็เอาเรื่องคุณไปเล่าให้ เขาก็เอาเรื่องคุณไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังอ่ะ เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะให้อภัยเขานะ เขาก็แบบรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากเหมือนการหลงเข้าไปในเขาวงกตน่ะ การจะคืนดีอ่ะคุณอ่ะมันยาก เขาอาจจะโทรมาหรือไม่ก็ส่งอีเมลมาส่ง Messenger มา เขาหวังว่าคุณน่ะจะให้การต้อนรับเขาอ่ะ เขาอยากให้คุณน่ะ ให้การต้อนรับเขาเหมือนที่เขาอ่ะได้รับการต้อนรับจาก คุณตาคุณลุงอะไรแบบเนี้ย เขารู้นะว่าคุณน่ะไม่มั่นใจในตัวเขา เพราะว่า ในอดีตทะเลาะกันแรงมาก ในอดีตเคยทะเลาะกันแบบรุนแรงมากแบบไฟไหม้เลย แต่เขาก็ยังหวังนะว่า จะเห็นรอยยิ้มของคุณน่ะ เมื่อเราได้เจอกันอีก คุณเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ในสายตาเขานะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดุเด็ดเผ็ดมัน เป็นผู้หญิงดุ เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นนารีปราบสิงโต หัวใจของเขาเนี่ยมันปิดตายมาหลายปีแล้วล่ะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยคุณอะทำให้เขาเจ็บมาก เขาก็เลยจะเปิด เขาพยายามจะเปิดหัวใจของเขาอีกรอบนึงนะ ตอนนี้เขาก็มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ งาน เขามีงานอะ คนคนนี้มีงานเข้ามาเยอะนะตอนนี้ เหมือนเขาจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ ทุกวันนี้เขาจะเป็นโรคไอ้นี่นะ ติดเหล้าติดเบียร์ เป็นคนที่กินเหล้าเยอะ กินเบียร์เยอะ คนคนนี้นะ เขาเชื่อนะว่าที่เขาต้องมาเป็นแบบนี้เพราะกรรมเก่า คนคนนี้อาจจะป่วยไม่สบายอยู่นะ หรืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้า เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าคุณน่ะไม่ให้เขา เข้ามาในบ้านเหมือนเขาอ่ะนั่งรอคุณนะ เขานั่งรอคุณอยู่หน้าบ้านจนรากงอกจนต้นไม้งอกแล้วอ่ะเหมือนคนคนนี้เขารอคอยคุณมานานมาก มันก็มีผู้หญิงมาชอบเขานะแต่เขาแบบ เหมือนเขาไม่มีความสุขอ่ะเขาก็เลยเขาไม่สามารถตัดใจจากคุณได้อ่ะการที่จะให้เขาเปิดใจรักผู้หญิงคนอื่นมันจึงเป็นเรื่องยาก เขาคาดหวังนะว่า สักวันหนึ่งอ่ะ เขาคาดหวังนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะคุณอ่ะจะเชิญเขาไปที่บ้าน ตอนนี้เขาแค้นคุณมากเลยนะเขาไปจ้างหมอเสน่ห์อ่ะทำคุณไสยมนต์ดำ เขาเป็นคนชอบดูดวงด้วยนะ เขาไปถามหมอดูอ่ะว่าเขาอ่ะเป็นเนื้อคู่กับคุณไหม เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณอ่ะจะกลับมาไหม แต่ว่าหนทางอ่ะมันช่างมืดมนเหมือนคนตาบอดอ่ะ มันยากที่เขาจะกลับมาเพราะว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่ามันผ่านมานานแล้วอ่ะตอนนี้สิ่งที่เขาควรทำก็คือหาเงิน เหมือนคุณอ่ะไม่เปิดใจเหมือนสมัยก่อนอ่ะ คือตอนนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหนักมากเลยนะคนเนี้ย ในท้ายที่สุดเขาก็จะเดินหันหลังให้คุณน่ะ แต่ถึงยังไงอ่ะคุณก็เป็นราชินีในใจเขานะ เขาคาดหวังนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะคุณอ่ะจะให้อภัยเขาแล้วเมื่อถึงวันนั้นน่ะเขาจะควบรถม้าหรือขี่มอเตอร์ไซค์มาหา ทุกวันนี้เขาเข้ามาหาคุณได้แค่ครึ่งตัวเท่านั้นอ่ะ เหมือนเขาไม่กล้าที่จะมาเต็มตัวเขามาแค่ครึ่งตัว เหมือนเขากล้าๆกลัวๆเนี่ยเหมือนกล้าๆกลัวๆเหมือนเข้ามาได้แค่ครึ่งตัว เขาก็อยากจะสร้างครอบครัวนะ แต่คุณอะ บอกเลยว่าคุณอะตั้งกำแพงแบบเต็มที่แล้วอะ คุณอะไม่เปิดใจเหมือนในอดีตคุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณอะยังรักเขาอยู่แต่คุณจะไม่เปิดใจแบบในอดีตแล้ว เขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปหาหมอดูอยู่ดีเพราะเขาเครียด ทุกวันนี้เขาไม่มีความสุขเลยเขาทุกข์มาก เขาเหมือนคนจมน้ำ เหมือนคุณน่ะไม่ยอมให้เขาเข้าบ้าน คุณน่ะไม่เปิดใจให้เขาเข้ามา เขาตะโกนเรียกคุณนะแต่คุณก็ไม่สนใจ เรามาดูบทสรุปดีกว่า เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอ่ะ คือใจคุณอ่ะไม่เอาคนคนนี้แล้วอ่ะ คือประมาณว่าคุณอ่ะ ไม่เอาเขาอ่ะ เขาจะตะโกนเรียกคุณอ่ะจนสุดเสียงนะ ต่อให้เขาตะโกนเรียกคุณจนสุดเสียงอ่ะ คุณก็ไม่สนใจอ่ะ บทสรุปนะคะ ได้ไพ่พ่อมด ได้ไพ่การวางแผน ได้ไพ่การแก้แค้น ได้ไพ่นอนฝันหวาน เหมือนเขาก็อยากแก้แค้นคุณน่ะ คนคนนี้เขากลับเข้ามาเพราะว่าเขาอยากจะแก้แค้นคุณ เขาอ่ะอยากจะแก้แค้นเพราะอันเนี้ยเป็นลูกสาวของยักษ์ อันเนี้ยเป็นบ้านแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เพราะว่าแจ็คเนี่ยมันกลายเป็นคนรวย เพราะว่ามันอ่ะไปขโมยทรัพย์สมบัติของยักษ์มา แถมฆ่ายักษ์ตาย ลูกสาวมันก็เลยมาตามหา ไอ้แจ็คมึงอยู่ไหนกูจะเหยียบมึง มันเหมือนกับว่าเขากลับมารอบเนี้ย เขาก็ต้องการที่จะแก้แค้นคุณนะ เขาต้องการจะแก้แค้นคุณน่ะ เขาเก็บคุณไปฝันเลยนะ เขาเก็บคุณไปนอนฝันร้ายอ่ะ เขาก็ปรึกษากับเพื่อนเขานะ คนคนนี้เป็นคนฉลาดแกมโกงนะ เพราะว่าเขาเป็นเมจิเชียนอ่ะ เขาเป็นคนโกหกเก่ง เขามีแผนการที่จะทำอะไรบางอย่างกับคุณน่ะ ไหนดูซิแผนอะไร แผนการของเขาก็คือเขาจะมาขอโทษคุณ แต่เขาก็จะทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนด้วย เหมือนเขาจะชวนคุณนะไปว่ายน้ำ ชวนคุณไปเที่ยวทะเล แต่คุณน่ะระวังจะโดนเขาหลอกเงินนะ เขาอาจจะมาหลอกคุณเหมือนคุณเป็นผู้หญิงที่วิ่งหนีผีอ่ะ คุณต้องระมัดระวังอ่ะ เขาจะมาหลอกลวงคุณ คนคนนี้เขาอาจจะ เหมือนเขาแบบกำลังจะย้ายที่อยู่ คนคนนี้กำลังจะย้ายงาน กำลังจะย้ายที่อยู่นะ เหมือนเขากำลังจะย้ายงาน แล้วก็อาจจะย้ายจากบ้านมาอยู่คอนโดอ่ะ คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ค่ะ เขาแบบเป็นคนที่เจ้าชู้นะ เขาคาดหวังนะว่าเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณน่ะ อาจจะอยากมีลูก อยากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า คุณน่ะเป็นคนรวย เรามาดูคำแนะนำนะ เหมือนเขาคิดว่าคุณน่ะรวยมากเลย แล้วเขาจะแบบเหมือนจะมาปอกลอกเลยอะ คำแนะนำอ่ะขอให้คุณอ่ะ ทำงานดีกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มันจะมีไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าสาวเจ้าเสน่ห์นะในอนาคตเนี่ยมันจะมีผู้ชายดีๆอ่ะ มาชอบคุณเยอะแยะเลย ในอนาคตจะมีคนดีๆมารักมาชอบคุณเยอะแยะเลย คุณอย่าเอาตัวเองอ่ะเข้าไปอยู่ในกรงเลย คุณควรจะทำบุญให้กับคนจนควรทำบุญให้คนจนควรทำบุญให้เด็ก แล้วคุณอ่ะจะรวยและสวยมาก เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเขาก็แค่แอบมาดูคุณอ่ะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ คนคนนี้เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเขาก็ได้แค่แอบมาดูคุณก็เท่านั้นเอง ถึงยังไงอ่ะความรักครั้งเนี้ยมันก็ไม่สมหวังหรอกเพราะว่า คุณอ่ะ ไม่เอาเขาแล้ว คุณอ่ะเป็นฝ่ายที่เจ็บคุณอ่ะเป็นฝ่ายที่กลัวคุณอ่ะเป็นฝ่ายที่เสียใจจะให้คุณอ่ะกลับไปคืนดีกับเขาเนี่ยจึงเป็นเรื่องยากค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ